ทุกคนครับ เคยสงสัยไหมครับว่า เวลาที่แฟนเราเนี่ยเขาใช้ Facebook Messenger คุยกับคนอื่น บางทีเขาอาจจะลบออกไปแล้วก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่รู้ แต่ยังไงเนี่ยเราคนตาทิพย์อยู่แล้ว สามารถรู้ได้หมดทุกอย่าง เราสามารถไปกู้คืนสิ่งที่เขาลบไปได้ด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าจะทำยังไงก่อนไปดูกันยังไงฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามดลใจด้วยนะครับ แรกสุดนะครับ เราก็เข้าไปที่ Facebook ของเราเลยครับ เข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปครับ จนกว่าจะเจอคำว่าดาวน์โหลดข้อมูลของคุณครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ เขาจะบอกว่าให้เราส่งคำขอดาวน์โหลดครับ เรากดเลย พอเข้ามาถึงนะครับ ก็เลือกที่ ID ของเราเลยครับ เลือกที่เฟซของเราครับ จากนั้นก็เลือกกดเข้าไปที่ถัดไปครับ Facebook นะครับ จะถามว่าเราจะเลือกข้อมูลไหน หรือว่าเราจะสำเนาทั้งหมดครับ จริงๆ เราไม่ต้องสำเนาทั้งหมดก็ได้นะครับ มันเยอะ เราเลือกแค่เลือกประเภทข้อมูลครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ติ๊กเลือกที่แค่ข้อความก็พอครับ แล้วก็กดถัดไปครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาก็จะมีให้เลือกรูปแบบนะครับ เอาเป็น HTML นะครับ คุณภาพสื่อก็เอาปานกลางก็พอนะครับ ส่วนช่วงวันที่เนี่ยครับ ช่วงวันที่นะครับ สามารถให้ดูได้หลากหลายเลยครับ แล้วแต่เราเลือกเลยครับ เอาทั้งปีหรือเอาสัปดาห์ที่แล้ว หรือเอาเดือนที่แล้ว ได้หมดเลยนะครับ จากนั้นกดบันทึกครับ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดส่งคำขอครับ เพียงเท่านี้นะครับ Facebook ก็เตรียมให้ข้อมูลกับคุณทั้งหมดแล้วครับ แค่นี้เราก็เรียกได้ว่าเราเป็นตาทิพย์ คุยกับใครอะไรมาถึงแม้จะลบไปแล้ว เรารู้หมดเลยครับ ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ ไปละครับ